สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูหนิงนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาทบทวนการบวกการลบการหารและการคูณนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้า 158 นะเราจะมาทบทวนการบวกการลบ การคูณและการหารกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูในวิดีโอที่คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังไปทีละข้อนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆคุณครูด้วยนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้า 158 นะคะ เราจะมาทบทวนโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหารนะคะเวลาเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วเขาหาคำตอบ เขาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ นักเรียนก็ต้องทำอะไรคะ วิเคราะห์โจทย์นะคะว่าโจทย์ให้อะไรเรามานะคะ ว่าเราควรใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบดูที่ข้อ 1 นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลยนะคะ แม่ทำขนมใส่โหล 6 ใบ แต่ละใบมีขนม 35 ชิ้นแม่ทำขนมทั้งหมดกี่ชิ้นในโจทย์นะคะ วิธีการสังเกตว่าจะใช้วิธีอะไรนะคะ โจทย์ข้อนี้มีคำว่าละและหาทั้งหมด ถ้ามีคำว่าละและหาทั้งหมดเนี่ย เราจะใช้วิธีอะไรคะ ใช้วิธีการคูณนะคะจำไว้เลย ถ้ามีคำว่าละและหาทั้งหมดให้ใช้วิธีการคูณ นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์วิธีการหาคำตอบง่ายๆ นักเรียนก็เอาตัวเลข2หลักเป็นตัวตั้ง และคูณด้วยตัวเลขหลักเดียว แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ อันนี้ให้เติมจำนวนไปเลยนะคะ ให้เติมคำตอบไปเลย ตัวอย่างเช่น 35 คูณ 6 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็ใส่เป็นตัวเลขคำตอบไปเลยนะคะ แล้วส่วนตรงตอบตอบอย่าลืมเอาประโยคสุดท้ายที่เขาถามก็คือ แม่ทำขนมทั้งหมดก็เอาตัวเลขคำตอบมาเติมเป็นตัวเลขไทยนะคะ อย่าลืมนะใส่ตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อ 2 ปรีดาต้องการส้ม 500 ผล แต่ผู้ขายมีส้มเพียง 385 ผล ปรีดาต้องหาซื้อเพิ่มอีกกี่ผล มีคำว่าเพิ่มอยู่ที่ท้ายประโยค นักเรียนควรใช้วิธีการหาคำตอบโดยการอะไรคะ หามาเพิ่ม หามาเพิ่มก็คือวิธีการลบนะคะก็เอาอะไรตั้งคะ เอา500ตั้งและลบด้วย385ได้คำตอบเท่าไรก็ไปคิดในกระดาษทดเลขนะคะแล้วก็ใส่ตัวเลขคำตอบและตอน ที่นักเรียนจะเขียนคำตอบก็คือต้องใส่ประโยคที่โจทย์ถามก็คือ ปรีดาต้องหาซื้อเพิ่มอีกก็เอาตัวเลขมาใส่เป็นตัวเลขไทยนะคะแล้วก็ใส่หน่วยของมันก็คือผล ข้อ 3 น้องมีเงิน20 บาทต้องการซื้อขนมราคาถุงละ5 บาท น้องจะซื้อขนมได้ทั้งหมดกี่ถุง อันนี้นะคะมีคำว่าละแต่เขาถามจำนวนอะไรคะจำนวนถุง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการอะไรเนี่ยเป็นการแบ่งกลุ่มแล้วนะคะว่ามีเงิน20เนี่ยขนมมันถุงละ5 บาท เราจะได้ขนมกี่ถุงนะคะเราก็ใช้วิธีอะไรคะ จากกลุ่มใหญ่ๆทำให้เป็นกลุ่มย่อยๆแล้วก็มีคำว่าละเราจะใช้วิธี หารนะคะก็อะไรตั้งคะ เอา20ตั้งและหารด้วย5นะคะนักเรียนก็หาคำตอบ ต่อไปข้อที่4ถังใบแรกมีความจุ250 ลิตร ถังใบที่2จุมากกว่าใบแรก50 ลิตร ถังใบที่2มีความจุเท่าไรโจทย์กำหนดมาก็คือถังใบแรกมีความจุ250ถังใบที่2จุมากกว่าใบแรกมีคำว่ามากกว่าอยู่ในประโยคที่2เราควรหาคำตอบโดย วิธีการอะไรคะ มากกว่า วิธีการบวกนะคะนักเรียนก็เอา250ตั้ง บวกด้วย50ได้เท่าไหร่ก็ไปคิดในกระดาษทดเลขได้คำตอบมาแล้วตรงตอบตอบนักเรียนก็ใส่ ประโยคที่โจทย์ถามก็คือ ถังใบที่2มีความจุ เท่าไหร่นักเรียนก็เอาตัวเลขที่นักเรียนหาคำตอบได้ใส่เป็น ตัวเลขไทย นะคะแล้วหน่วยของมันคืออะไรหน่วยของมันคือลิตรนะคะก็คือใส่คำว่าลิตร นะคะเป็นหน่วยของคำตอบข้อนี้ค่ะ หน้า159นะคะเขาให้เราแสดงวิธีทำนักเรียนก็ดูข้อที่1ร้านค้าขายน้ำมันถั่วเหลืองได้9ขวดราคาขวดละ49บาทร้านค้าขาย ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ดูว่าโจทย์เขาถามอะไรนะคะ โจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอกว่าร้านค้าขายน้ำมันถั่วเหลืองได้9ขวด ราคาขวดละ49บาท แสดงว่าเขาต้องการรู้ราคาทั้งหมดนะคะ ถ้าขวดเดียวเนี่ยมัน49ถ้า9ขวดเท่าไหร่ นะคะ วิธีการหาคำตอบที่จะให้สะดวกในการหาคำตอบก็คือนักเรียนต้องเอา ตัวเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือ บรรทัดแรกน้ำมันขวดละ49บาท นักเรียนเขียนคำนี้นะคะ น้ำมันขวดละ49บาท เป็นบรรทัดที่1บรรทัดที่2ร้านค้าขายน้ำมันถั่วเหลืองได้9ขวด นักเรียนก็ตั้งตัวเลขให้ตรงกันหลักหน่วยตรงหลักหน่วยก็คือเลข9ตรงกับเลข9และใส่เครื่องหมาย ข้อนี้ใช้วิธีอะไรคะ วิธีการคูณเราก็ใส่เครื่องหมายคูณ ส่วนบรรทัดที่3ก็คือ โจทย์ถามนะคะ โจทย์อยากรู้ว่าร้านค้าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นักเรียนก็หาคำตอบ นะคะ โดยการคิดในนี้เลยก็ได้นะคะ ในแบบฝึกหัดก็ได้ หรือจะไปคิดใน กระดาษทดเลขก็ได้นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ก็เติมลงไปและอย่าลืมใส่คำว่าตอบ ตอบตอบ ก็เอาประโยคที่โจทย์ถามก็คือประโยคสุดท้าย ร้านค้าได้เงินทั้งหมด นักเรียนก็คำตอบที่นักเรียนหาได้ใส่เป็นตัวเลข ไทยและใส่หน่วยก็คือบาทนะคะ ลองทำดูนะข้อนี้ ต่อไปข้อที่2ยิ้มแย้มซื้อขนมปังกรอบถุงละเท่ากัน7ถุง นะคะ จ่ายเงินไป56บาท ขนมปังกรอบราคาถุงละกี่บาท ซื้อ7ถุงนะคะ จ่ายเงินไป56แต่เราไม่รู้ว่าถุงเดียวเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็ อยากรู้เราก็มาดูนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีอะไรข้อนี้เราจะใช้วิธีการ อะไรคะ จาก กลุ่มใหญ่ๆเรามาทำเป็นกลุ่มย่อยๆถุงเดียว ถ้า7ถุงเนี่ย56แล้วถ้าถุงเดียวล่ะ เราใช้วิธีการหารนะคะ เราก็เอาอะไรตั้งคะ เอา56ตั้งนะเพื่อสะดวกในการหาคำตอบ เราก็เขียนบรรทัดที่1ว่ายิ้มแย้มซื้อขนมปังกรอบ จ่ายเงินไป56บาทหรือเขียนสั้นๆว่ายิ้มแย้มจ่ายเงินไป56บาท บรรทัดที่2ยิ้มแย้มซื้อขนมปังกรอบถุงละ เท่ากัน 7 ถุง อันนี้คืออยู่บรรทัดที่ 2 ข้อนี้ใช้วิธีการหารเราใส่เครื่องหมายหารไหมคะ ตรงนี้ ระหว่างบรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่ 2 เราไม่ใส่แล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 3 ขนมปังกรอบราคาถุงละ เท่าไหร่เราก็เอา 56 ตั้งหารด้วย 7 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนใส่ในบรรทัดนี้นะคะ สรุปคือบรรทัดที่ 3 เราต้องเขียนว่า ขนมปังกรอบราคาถุงละ 56 แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารแล้วก็เลข 7 แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ นักเรียนก็หาคำตอบโดยการท่องแม่สุดคูณนะคะ แม่อะไรแม่ 7 นะคะ ท่องไปถึงอะไรคะท่องไปถึง 56 ได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบ และก็มาใส่ตรง ตอบตอบข้างล่างอย่าลืมเขียนนะคะ เขียนตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้น เขียนว่าขนมปังกรอบราคาถุงละ ได้คำตอบเท่าไหร่เมื่อกี้นี้เราก็ใส่ไปแล้วก็ใส่หน่วยของมันก็คือ บาทนะคะทดลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหาร คุณครูก็ให้เทคนิคการจำ นะคะว่าการหาคำตอบข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรนะคะ นักเรียนจำเทคนิคนะคะในการหาคำตอบง่ายๆ ลองทำดูนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆทำไปนะคะ อ่านโจทย์ทบทวน ให้รอบคอบแล้วก็ฝึกหาคำตอบนะคะสำหรับวันนี้คุณหญิงก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ